วัสดีค่ะมาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้วนะคะ ช่องสำหรับสาววัยทองหรือว่า 40 กว่านะคะ ที่จะมาช่วยกันดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพทำยังไงให้เราแบบแก่ช้าที่สุดแล้วก็ตายยากด้วยนะ อันนี้สิ่งสำคัญนะอ่ะวันนี้จะมาแนะนำคอนซีลเลอร์ที่ใช้แล้วรอดแล้วก็ราคา100 กว่าบาทเฮ้ยอันนี้เลิศจริงเพราะใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าปกติจะใช้ยี่ห้ออื่นที่แพงกว่านี้เยอะ บางทีของแพงมันก็ไม่รอด แต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกตัวเองรอดมากแล้วก็ติดเลย ใช้ทุกวันนะคะคอนซีลเลอร์เนี่ยถามว่ารุ่นเราทำไมจำเป็นต้องใช้เพราะอะไรล่ะ ฝ้ากระจุดดำๆเรามีอยู่แล้ว ส่วนสำหรับตัวเองนะสำหรับตัวเองก็คือว่าจะปิดเฉพาะคือตัวเองจะเป็นฝ้าจางๆตรงนี้นะคะ อันนี้แต่งหน้าแล้วนะ แต่จะปิดเฉพาะฝ้านอกนั้นจะไม่ทาอะไรเลย ปล่อยให้ผิวเป็นผิวตามธรรมชาติ เพราะว่ายิ่งเราแก่เรายิ่งแต่งเยอะริ้วรอยเราจะแบบว่าจะโชว์เลยสังเกตปะใครไม่แก่ไม่เข้าใจ ถ้าอายุประมาณ 40 ไปแล้วนะ เหมือนรุ่นรุ่นเดียวกันนะพอ 40 กว่าไม่ว่าจะทารองพื้นอะไรเนี่ยเห็นไหม40 กว่า เราจะมีร่องรอยอารยธรรมของการผ่านประสบการณ์มา คือ 40 กว่ามันต้องมีอยู่แล้วเราไม่เคยโบท็อกด้วยนะคะ ก็จะต้องเห็นร่องรอยอยู่ตลอดทำไมถึงไม่โบท็อกไม่ใช่ว่า anti ศัลยกรรมหรืออะไรนะ แต่คนอื่นอาจจะทำสวยเราอาจจะทำออกมาแล้วเราก็กลัวว่าแจ็คพอตพอดีกูทำแล้วเสือกเน่าอะไรอย่างงี้ไง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นคนที่หน้าไม่ค่อยมีเนื้อ ถ้าเกิดทำโบท็อกไปเราก็กลัวว่าหน้ามันจะเหลือแต่โครงกระดูกอะเราจะไม่นอกเรื่องกันเลย เราจะมาเรื่องคอนซีลเลอร์กันเลยนะคะคอนซีลเลอร์ที่ชอบมากที่สุดนะ ตอนนี้ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ของ Q Place นั่นเองนะคะ ราคา100กว่าบาทนะ แต่ใช้ดีมาก ทนแดดทนน้ำทนฝนแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะปกปิดฝ้าบอกเลยว่าดีงามมาก แล้วก็ไม่แห้งเกินไปให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่แตกร้าวนะอ่ะเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะสำหรับตรงนี้คุณแม่จะเป็นไฝเห็นปะเดี๋ยวจะปิดรอยไฝก่อน เพียงเบาๆ เวลาเราจะปิดรอยฝ้ารอยไฝรอยกระให้เรากดลงไปบางๆทีละชั้นนะคะ ไม่ใช่ควักมาทีแบบเต็มที่นะ ค่อยๆกด เห็นไหมปุ๊บไฝยังหายไปเลย แล้วก็รอยตรงนี้อ่ะ รอยดำๆแดงๆตรงนี้อ่ะ ตรงนี้จะมีรอยสิวใต้คาง ค่อยๆ คือมันดีมาก อ่ะ เนี่ย นี่รอยสิวที่เป็นเมื่อกี้เห็นไหมเป็นจุดๆดำๆ คือเลี่ยมเลยแก เนียนกริบ แล้วเราก็ ถ้าสำหรับคนที่หน้าแห้งนะ ไม่ต้องทาแป้งทับค่ะ ไม่ต้องทาแป้งทับ เนียนปะ ไม่ต้องทาแป้งทับเลย ปล่อยเป็นอย่างนี้เลย อยู่ติดโคตรทนเลยทั้งวัน แล้วก็100กว่าบาทเนี่ย ใช้มาตั้งนานแล้ว <laughs> ยังไม่แหว่งไปไหนเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเขาไม่ได้จ้างรีวิวหรืออะไรอย่างใดใช้เองใช้จริงนะคะ คือแบบประทับใจ100กว่าบาทคือกริบมากอะไฝเห็นไหม ไฝกูยังหายไปเลยอะคือมันเลิศจริงนะคะเลิศจริง ๆ นะอะใครที่เป็นคนแบบอายุเหมือนคุณแม่นะคะ คือ40กว่าบาทไม่ใช่สิ40 กว่าขึ้นไปลองใช้ดูนะ Q Place ตัวนี้เลิศมากค่ะ